สวัสดีค่ะ วันนี้ทุกคนนะคะอยู่กับ Ning ในช่อง Ning อสังหาพะเยา แล้วก็เพจนะคะ Ning อสังหาพะเยาค่ะ ก่อนอื่นนะคะต้องขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะคะที่ติดตามช่องและเพจของเราค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนค่ะมาชมบ้านสวยๆอีกหนึ่งโครงการค่ะ กับโครงการบ้านพรนิมิตแอทท่าวังทองค่ะ ตั้งอยู่ที่ซอย ยี่สิบเก้า นะคะ ตำบลท่าวังทอง อำเภอเมือง จังหวัดพะเยาค่ะ สำหรับโครงการบ้านพรนิมิตนะคะ เขามีจุดเด่นตรงที่เป็นบ้านสวยนะคะ ตั้งอยู่บนทำเลทองค่ะ เดินทางสะดวกมากๆนะคะ ใกล้ตลาดสดนะคะ ใกล้ตัวเมืองพะเยานะคะ ใกล้ท็อปใกล้โลตัสนะคะ ก็เดินทางไปตลาดสดท่าวังทองเนี่ยประมาณ ห้าร้อย เมตรนะคะ ไปท็อปประมาณ หกจุดหก กิโลเมตรนะคะ แล้วก็ไปสี่แยกประตูชัยหรือโรงเรียนพะเยาพิทยาคมประมาณ ห้าจุดห้า กิโลเมตรค่ะ สำหรับบ้านพรนิมิตนะคะ จะเป็นบ้านขนาด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องรับแขก หนึ่ง โรงจอดรถค่ะ พอเราเปิดประตูนะคะ เดินเข้ามาสิ่งแรกที่เราจะเจอก็จะเป็นโรงจอดรถนะคะ ออกแบบได้สวยดูดีมีสไตล์มากๆค่ะ แล้วก็จุดเด่นของโครงการพรนิมิตนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือพื้นที่ใช้สอยเนี่ยเยอะมากๆนะคะ ก็คือเรียกได้ว่านะคะ สนามหน้าบ้านอย่างที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ กว้างมากๆเลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่มีครอบครัวนะคะ มีลูกเด็กเล็กแดงนะคะ ก็จะมีสนามไว้ให้เขาวิ่งเล่นด้วยนะคะ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยเราไม่ได้มีพื้นที่เหลือเฉพาะสนามหน้าบ้านนะคะ ด้านหลังของตัวบ้านเราก็มีพื้นที่สำหรับคนที่ชอบทำครัวปลูกสวนปลูกผักปลูกพริกไว้ให้กับทุกคนด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาทุกคนค่ะเดินสำรวจรอบๆบ้านกันค่ะว่าบรรยากาศรอบๆบ้าน โครงการพรนิมิตเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ จริงๆแล้วนะคะ เราต้องพูดอีกแบบหนึ่งว่าไม่ได้เหลือเฉพาะหน้าบ้านกับหลังบ้านนะคะ ทุกคนพื้นที่ด้านข้างของตัวบ้านก็เหลือด้วยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ Ning ชอบของโครงการพรนิมิตเนี่ยก็คือรั้วเขานะคะรั้วรอบขอบชิดจริงๆค่ะก็คือสูงมิดหัวเลยนะคะมองไม่เห็นเพื่อนบ้านนะคะแล้วก็เพื่อนบ้านก็มองไม่เห็นเราค่ะมีความเป็นส่วนตัวสูงมากค่ะซึ่งอันนั้นก็เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะคะเพราะว่าคนปัจจุบันมีความเป็นส่วนตัวกันมากขึ้นนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ชอบนะคะก็คือประตูรั้วค่ะประตูรั้วสวยมากนะคะนี่เลยนะคะถังเก็บน้ำของดอสค่ะขนาดพันลิตรนะคะแล้วก็ชุดแทงน้ำเป็นของแถมที่เราแถมให้กับลูกค้านะคะแต่ต้องบอกเลยค่ะว่าแถวนี้เนี่ยเขาไม่มีปัญหาเรื่องน้ำนะคะเพราะน้ำเขาแรงมากๆเขาใช้เป็นประปาภูมิภาคค่ะทุกท่านนะคะไม่มีหินปูนนะคะสบายใจได้พื้นที่ด้านหลังบ้านนะคะเหลือๆค่ะอย่างที่คุยให้ฟังเมื่อสักครู่นะคะไม่ได้เหลือน้อยด้วยนะคะเหลือเยอะด้วยค่ะแล้วก็วันนี้นะคะเราโชคดีค่ะเรามาถ่ายตอนที่ฝนไม่ตกนะคะบรรยากาศก็เลยสวยนะคะท้องฟ้าสีฟ้าตัดกับเมฆสีขาวพอดีนี่เลยนะคะโครงการพรนิมิตนะคะเราเปิดจองให้กับลูกค้าทั้งสิ้นนะคะประมาณสี่แปลงนะคะหรือว่าสี่หลังตอนนี้เนี่ยหลังที่สร้างเสร็จนะคะจองหมดแล้วนะคะก็จะเหลือแปลงเปล่านะคะอีกหนึ่งแปลงก็รอลูกค้ามาจองนะคะนี่เลยค่ะบริเวณรอบๆของตัวบ้านนะคะวันนี้เราจะพาทุกคนชมอยู่สองหลังนะคะหลังเจ็ดสิบแปดแล้วก็เก้าสิบสี่ค่ะตอนนี้เราอยู่ที่หลังเจ็ดสิบแปดตารางวานะคะอันนี้เขาปูหญ้าให้เรียบร้อยแล้วนะคะก็คือแถมในเรื่องของการปูหญ้าสนามให้กับลูกค้าด้วยนะคะสำหรับงบในการตกแต่งสนามหน้าบ้านนะคะอันนี้เรามีให้ลูกค้าประมาณ หกพัน บาทนะคะดีลกับทางร้านเขาไว้เรียบร้อยแล้วถ้าหากว่าใครไม่ตกแต่งสไตล์นี้นะคะงบ หกพัน เนี่ยลูกค้าสามารถที่จะเอาไปตกแต่งเองได้เลยค่ะแล้วก็ตอนนี้เราจะพาทุกคนชมในบ้านแล้วนะคะบริเวณนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ครัวนะคะก็จะมีซิงค์นะคะมีอ่างล้างจานให้เรียบร้อยอันนี้เขาก็แถมให้นะคะเตรียมไว้ให้กับลูกค้าเรียบร้อยถ้าหากว่าใครไม่ชอบทำครัวหนักในบ้านนะคะโซนนี้ก็ไว้เป็นโซนกาแฟก็ได้นะคะเคาน์เตอร์กาแฟแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะไปชมห้องนอนหนึ่งค่ะอันนี้ก็จะเป็นบริเวณห้องนอนหนึ่งนะคะมีห้องน้ำในตัวค่ะนี่เลยค่ะบริเวณห้องน้ำนะคะอ่าบรรยากาศรอบๆห้องนอนค่ะทุกคนมุ้งลวดนะคะอันนี้เราก็แถมให้กับลูกค้านะคะติดไว้ให้กับลูกค้าเรียบร้อยนะคะพร้อมอยู่เลยค่ะถ้าหากว่ามองจากหน้าต่างบริเวณนี้ออกไปนะคะก็จะเห็นบริเวณโรงรถแล้วก็สนามหน้าบ้านค่ะตอนนี้เราพาทุกคนนะคะมาอยู่กันที่หลังเก้าสิบสี่ตารางวาค่ะหลังนี้เลยนี่นะคะบริเวณห้องน้ำนะคะก็จะเป็นโซนนี้ค่ะสไตล์การตกแต่งห้องน้ำนะคะก็จะใช้เป็นโทนดำตัดขาวนะคะเทาตัดขาวค่ะนี่เลยนะคะตกแต่งไว้ให้กับลูกค้าเรียบร้อยนะคะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะอันนี้เราก็แถมให้กับลูกค้านะคะให้อีกสองเครื่องค่ะติดตั้งไว้ให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานนะคะ นี่เลยค่ะ บริเวณห้องน้ำนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูห้องนอนสองกันค่ะ สำหรับห้องนอนสองนะคะ ก็จะอยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ นี่เลยนะคะ บริเวณห้องนอนสอง เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆห้องนอนสองกันค่ะ ถ้าหากว่าใครนะคะ เลือกห้องนอนห้องนี้นะคะ เวลาที่มองออกไปค่ะ ก็จะเห็นสนามหน้าบ้านด้วย นี่เลยนะคะ เปิดประตูออกไปค่ะ มองออกนอกหน้าต่างไปก็จะเห็นสนามหน้าบ้านแล้วนะคะ ถ้าหากว่าใครนะคะ ชอบอยู่โซนหน้าบ้านนะคะ ใครไปใครมาเรารู้เราเห็นนะคะ ก็เลือกนอนห้องนี้ค่ะ นี่เลยนะคะ บรรยากาศรอบๆห้องนอนสองค่ะ ต้องบอกว่านะคะ ห้องนอนเขากว้างนะคะ ทุกคน ห้องนอนไม่แคบค่ะ นี่เลย สนามหน้าบ้านก็เหลือๆค่ะ เหลือเยอะมากนะคะ อันนี้เขาลงต้นหางกระรอกไว้ให้ก่อนสองต้นนะคะ เพราะกลัวลูกค้าไม่ชอบนะคะ ถ้าใครจะตกแต่งสไตล์ไหนปูหญ้าสไตล์ไหนก็ตามสะดวกเลยนะคะ ตามที่ลูกค้าชอบ อันนี้บริเวณห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำแขกค่ะ ที่อยู่ด้านนอกของห้องนอนนะคะ สไตล์การตกแต่งเหมือนกันค่ะทุกคนนะคะ ดำตัดขาว เทาตัดขาวนะคะ มีช่องแสงแล้วก็พัดลมระบายอากาศไว้ให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะ ติดเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ให้เรียบร้อยค่ะ นี่เลยนะคะ สะดวกค่ะ พร้อมใช้งานนะคะ เช็คระบบน้ำระบบไฟเรียบร้อยค่ะทุกท่าน นี่เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนสามกันค่ะ สำหรับห้องนอนสามนะคะ ก็จะเป็นห้องนอนที่อยู่ด้านหลังสุดของตัวบ้านเลยค่ะ มองจากหน้าต่างมุมนี้ออกไปนะคะ ก็จะเห็นสนามด้านหลังบ้านค่ะ ชอบความเป็นส่วนตัวแล้วก็ความเงียบสงบนะคะ แนะนำให้นอนห้องนี้เลยค่ะ เพราะอยู่ด้านหลังสุดของตัวบ้านนะคะ น่าจะเงียบที่สุด เหมาะกับคนที่รักความเป็นส่วนตัวแล้วก็รักความสงบค่ะ เรียนเชิญที่ห้องนอนสามเลยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะทางเพจ Ning อสังหาพะเยานะคะ แล้วก็โครงการบ้านพรนิมิตแอทท่าวังทองต้องขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่เลือกจองเลือกซื้อกับโครงการเรานะคะ แล้วก็เลือกใช้บริการนะคะ ของเพจ Ning อสังหาพะเยานะคะ วันนี้เราต้องขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงเลยค่ะ